ต้มยำกุ้งอีกแล้ว แค่เห็นก็นึกถึงของกิน จะเอามาทำรายงานยังไงเนี่ย วิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 การพยุงค่าเงินบาท คืออะไรอ่ะ ไม่เห็นเข้าใจเลย นอนดีกว่า ที่นี่ที่ไหนเนี่ยทำไมหนังสือเก่าๆโต๊ะก็เก่า
ตื่นแล้วเหรอกุ้ง ไปเรียนสังคมกันเถอะ
เธอคือใครอ่ะ
อ้าว เป็นอะไรอ่ะ
ฉันรู้จักเธอเหรอ
เราเพื่อนกันไง
แล้วที่นี่ที่ไหนอ่ะ ตอนนี้พศอะไรแล้ว
ก็ปี 2540ไง
2540เลยเหรอ
สมองกระทบกระเทือนอะไรเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
อ้าว งง ไปเรียนกันเถอะ อาจารย์คาบนี้ยังโหดเลย
เด็กๆ พวกเธอรู้ไหมว่าประเทศของเรากำลังเจอกับอะไรอยู่ นี่คือฟองสบู่แตก เราปล่อยให้เศรษฐกิจเติบโตจนเกินจริง มีการกู้เงินจากต่างประเทศมาลงทุนแบบไม่ระมัดระวัง โดยเฉพาะภาคอสังหาริมทรัพย์ ทั้งสร้างคอนโด โรงแรมมากมายทั้งที่ยังไม่มีคนซื้อจริงๆ วิกฤตเศรษฐกิจปีนี้หนักที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ประเทศไทยต้องลอยตัวค่าเงินบาท 25 บาท พุ่งเป็น 50 บาทต่อดอลลาร์ ทำให้หนี้สินภาคเอกชนที่กู้เงินเป็นดอลลาร์นั้นพุ่งขึ้นสูงขึ้นเท่าตัวในชั่วข้ามคืนเลยค่ะ
พ่อเราก็ทำอสังหา เคยกู้ดอลลาร์มา พอเงินบาทอ่อนลงดอกเบี้ยพุ่งแบบบ้าคลั่งเลย
แล้วธนาคารแห่งประเทศไทยก็พยายามตรึงเงินบาทไว้ที่ 25 บาทต่อดอลลาร์ แต่นักเรียนรู้ไหมคะ สุดท้ายแล้วก็ฝืนไม่ไหวอยู่ดี เพราะนักลงทุนต่างชาติเนี่ยแห่ถอนเงินออก วันที่ 2 กรกฎาคม 2540 เนี่ยจึงกลายเป็นประเทศไทยลอยตัวค่าเงินบาทค่ะ
คือค่าเงินไม่ถูกควบคุมต่อไปเหรอคะจารย์
ใช่เลยค่ะนักเรียนเก่งมาก จาก 25 บาทกลายเป็น 40-50 บาท ใครที่กู้เงินเป็นดอลลาร์เนี่ยหนี้พุ่งขึ้นสูง 2 เท่าเลยทีเดียว
ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
ซึ่งปัญหาเศรษฐกิจที่เรากำลังพบเจอนะคะ มีชื่อว่าวิกฤตต้มยำกุ้งค่ะ ซึ่งการเกิดวิกฤตนี้นักเรียนก็คงจะทราบสาเหตุกันดีนะคะ อย่างแรกเลยก็เกิดจากการกู้เงินต่างประเทศที่เกินตัว หรือการลงทุนที่เกินจริง หรือการบริหารเศรษฐกิจที่ขาดความยืดหยุ่นค่ะทำให้ประเทศไทยของเราในตอนนี้นะคะกำลังเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจอย่างรุนแรง
มันเป็นแบบนี้จริงๆนะ
ของราคาขึ้นทุกวันเลยเมื่อวานนะหมูราคาโลละ90วันนี้ปลาไป120แล้วโอ๊ยใครจะกล้าซื้อเนี่ย
จริง จริงพี่ ฉันเนี่ยลูกค้าไม่เข้ามาเป็นเดือนแล้ว แล้วฉันมีหนี้บ้านอีก ดอกอย่างโหดเลย
แย่จัง
ทำงานที่นี่มาตั้ง10 ปี วันนี้ต้องโดนไล่ออกเพราะบริษัทล่มละลาย เงินที่กู้บ้านมาก็ยังผ่อนไม่หมดเลย แล้วจะเอาไปบอกลูกยังไงเนี่ยว่าแม่ไม่มีงานทำแล้วอ่ะ
ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ ไปหาอะไรเย็นๆกินกันดีกว่า
รายงานข่าวเช้าวันนี้พบผู้เสียชีวิตจากการกระโดดตึก เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากความเครียดจากหนี้สิน จากวิกฤตเศรษฐกิจหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิกฤตต้มยำกุ้งค่ะ
เขาคนนั้นที่เคยเป็นเจ้าของบริษัทเล็กๆใช่ไหม น่าสงสารจริงๆเลยเนาะ
อืม นี่แหละ ตอนรุ่งก็รวย ตอนร่วงก็ไม่เหลืออะไรเลย
นี่มันแย่กว่าที่คิดนะเนี่ย
นี่แหละนะต้มยำกุ้ง ไม่ได้เผ็ดแค่ลิ้นนะ แต่มันร้อนไปถึงชีวิตคนเลยแหละ
ตอนแรกฉันคิดว่าวิกฤตก็คงแค่เรื่องเงินเงินทองทอง แต่จริงๆมันคือชีวิตคน
ใช่ หลายคนล้มทั้งครอบครัว ทั้งธุรกิจ บางคนไม่รอดเลยก็มีนะ แต่มันก็สอนให้เรารู้จักกับคำว่าพอเพียง กับคำว่ารอบคอบ ควรยุติการตรึงค่าเงิน ปล่อยให้ตลาดเป็นผู้กำหนด ทำให้เงินบาทอ่อนค่าแบบทัน
ฝันเหรอ ทำไมเหมือนจริงขนาดเนี้ย ต้มยำกุ้งไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นวิกฤตที่เผ็ด ร้อน แสบ และลึกที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย มันทำให้เราต้องเรียนรู้ว่าเศรษฐกิจไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือ แต่มันอยู่ในชีวิตของทุกคน